ลงบู3 คนเริ่ม
อุ้ย เอ้าอยู่นี่ด้วยนี่หว่า คนที่จะซื้อเซตแกะอยู่อันนี้ด้วยนี่อยู่ดิส เอเว่น
<laughs> โอ้ยกี่วันจบวะเก็บหมดด้วยเนี่ย เนี่ย พากูมาตายแท้ๆ
อ่าฮะ ออกมาจ้า ซัมมอนโซออกมา ออกมาฟีนิกซ์อยากครอบจักรวาลมาแล้วจ้า
กูตายเลย
ฝนอุกกาบาต ผสมเสร็จแล้วนะ แข่งแล้วจ้า มหาอุกกาบาตถล่มพวกมันระเบิดเยือกแข็ง กำแพงน้ำแข็ง กลับมาแล้วสอนเวทมนต์ทรงเวท สอนเวทมนต์
เฮ้ยไม่มีอะไรทำอ่ะ
Falling Comet
ทำไงอ่ะ
MP Transfer
อยากไปด้วย
เหี้ยเขา
สอนเวทมนต์
อะไรนะ
อยากไปด้วยแต่แม่ค้า
อยากไปด้วยอ่ะ ก็นี่ไงตาหน้าตาหน้าเดี๋ยวบอกเขาให้
ทรงเวท
ถ้าเขาเลี้ยงเรื่อยๆอะนะถ้าเขาเลี้ยงก็ไปเรื่อย
บันเทิงเลย
โกชา
บันเทิงแน่งานนี้
Falling Comet Falling Star Ice Shield
ๆอืม
ระเบิดเยือกแข็ง สอนเวทมนต์
โอ้โหไม่ขยับไปไหนเลยวะ
มานามิไซ Falling Comet
เหี้ยแม่ค้าเพียวด้วยนะไอสัตว์กระต่ายนั่นนะ
มานามิไซทรงเวท
ต้องเหลือโฟไว้ เพราะว่าเดี๋ยวห้องห้าต้องใช้ชุดแรก กูอาจจะต้องใส่เซตอินไปอย่างนี้ด้วย มานะอาร์คดิ นี่กระต่ายจะตายโหงแล้วเนี่ยกับมึงอะ โอ้ตายเลย
โล่น้ำแข็ง มีของ Falling Comet บลิง ตรงนี้เหรอ รับไปบลิง ตรงนี้เหรอ รับไปมาแล้ว เมเทโอรา ระเบิดเยือกแข็ง กดอุกกาบาต
เหี้ยลาเต้ลาเต้อยู่ไหนวะ เด็กเด็ก เว้ยเอ้ยโฟกัสโลแค่นั้นแหละ
ออกมา
ต้องโฟกัสโลก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็กิน แซนด์วิชเอ้ยไส้กรอก บวกทอ ล้างโล่ โอ้อย่างน้อยก็ยังมียาเลือดให้เราวะ
ระเบิดเยือกแข็ง ลิง วิ่ง โลเว่ โฟกัสอินเทเล็ก เฟีย กดอุกกาบาต มานาอา โลเว่ คาถาล้างเวท โรเซนเบรก มานามิคลื่นมนตรา มานามิ ลิง MP Transfer โล่น้ำแข็ง โฟกัสอินเทเล็ก เรารบคาถาอุกกาบาตเราพวกมันที อุกกาบาต โลเว่
เหี้ยเอ้ยพอคนมาน้อยใช่ไหมไอเนี่ยมันก็จะ burn MP คนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย บริหารยายากมากกระต่ายก็กระต่ายแม่ค้า เอาลิงมาอีก มันกะเต็มที่เลยนี่หว่า
โอ้มันโดนตามไปเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยๆก่อนค่อยๆเฮ้ยพวกมึงค่อยๆดิ รอกูแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย แรงไปเลย โอ้ย MP เราก็โดน burn ตรงนี้แหละปัญหา มันล้างโลกไม่ได้ เฮ้ยโล่แตกลืมโฟกัสโล่ โอ้ตายแล้วเพื่อนจะตายกันหมดแล้ว สาม สอง โอ้ burn จน mana หมดอะ เออแล้วห้องกวางทำไงอ่ะ
ห้องครัวก็ กอก้อน
ก็ตายแม่ค้า100%นะดิไม่มีแม้แต่แบบฉีดยา
สวยงาม
โอ้ชีวิต มันเคลียร์มอนกันช้าจังวะ โอ้ตายอย่างนี้โอ้ยพีหมดอีกรอบแน่ อยู่เฉยๆก่อนดิ เฮ้ยเอ้า แช่ไม่ได้ มันจะไปห้องกวางแล้วเนี่ย
ไปกลัว กวางกระจอก
ที่ เหตุเกิดเพราะบอกว่าเลี้ยง แล้วตอนนี้กวางมันบั๊กอยู่ด้วยนะประเด็นอะที่แบบ มันพายุแล้วมันโดนหมดอะ
ใช่พายุ โดนทุกอย่าง
ต้องเอาทีละตัวทั้งนั้น
อยู่ใกล้
ดูที่ใครจะรอดบ้าง เอาอี6,000นี้ก่อนดิ เอ้าลง เดี๋ยวเปิดตรงนี้ไว้ก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย น่าจะตายแล้วตัว เฮ้ยแล้วพายุมันไม่นัดไปวะ ตายเลย ยากูดาว เพิ่งรู้เหรอไอ้คุยเพิ่งรู้เหรอ กูบอกมึงแล้ว
โอ้เย้
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าทำไมอยู่ใกล้ๆแล้วโดน ไอ้เหี้ยเอ้ย นั่นแหละกูถึงได้ถามไง
ตายซะแล้วเราโล่น้ำแข็ง
ถึงได้ถามไง ว่าเอาเหรอ ถึงได้ถามไงว่าเอาเหรอ
มันไม่ได้เหมือนแบบเมื่อก่อนที่อยู่ใกล้ๆแล้วไม่โดน
ถึงได้ถามไงว่าเอาเหรอนี่ไง ไอ้เหี้ยเอาผ่านมาได้ด้วยดีไหม ถึงพวกมึงจะไม่ได้ EXP ก็เถอะ ไม่รู้อะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องได้ EXP อะ โอ้ยแล้วจะ กูหัวจะปวดวะ เฮ้ยมึงจะตายอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย รั่วเลย นั่นไง เฮ้ยเวลาดีว่ะ13 นาที ดีก็เหี้ยเลย นั่นไง อุ๊ย12โอเค ได้อยู่ โคตรรำคาญในตัว burn M แล้วเดี๋ยวตรงเวเนโร่นะไอ้พวกเนี้ยมันเคลียร์เสาไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยกูเห็นภาพเลย กูต้องอยู่ให้ห่างจากไอ้พวกเนี้ยเพราะจะได้ไม่ตายกัน อีโคตรแค้นเลยทำไมอยู่ใกล้ๆพายุแล้วโดน โอ้ตายแล้วแล้วจะ ลืมไปว่า โอ้โหลืมไปแล้วว่าต้องทำยังไง เว้ย เดี๋ยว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  ตัวมันน่ารำคาญ อาร์กติกวินใส่อย่างเดียว เอ๊ะ เห็นว่ากูมียาเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอไอตัวนั้นอะ โอ้ โอ้ยกูท้อว่ะ เหี้ยเอ็มกูหมดแล้ว เบอร์เนมมึงมั่งดิ มันเบอร์เหรอ โอ้ย หัวจะปวด โอเคตรงนี้ไม่มีปัญหา
ออกมาซัมมอนโซออกมา
ไม่มีใครช่วยอะไรกูได้ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือน ใช่ครับมันคือการโซโล่ ไอตัว burn เอ็มก็ burn แต่เราโอ้ ไปเรียกพี่บิวให้มาดูกูดิ ว่ากูทำอะไรอยู่ไปเรียกพี่บิวมา SP กูจะร้อยมึงละ อืม เฮ้ยมันก็มียานี่ อะไร มึงยามาดิ โอ้มึงทำอย่างนี้ตั้งแต่ห้องกลางก็ โอ้ ฮะ ยาขั้นสี่
เน้น damage
ฟาก เหมือนมึงดีใจอะไรสักอย่างอะทำไมไม่ไปแปลงร่างห้องหน้าล่ะเพื่อน โอ้ดีนะเนี่ยติด resist ไม่งั้นโดนแช่อีกแล้ว ขอร้องเลยว่ะ เดี๋ยวรอโฟกัสเพื่อน โอเค เห็นอยู่ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าจะโดน ยิงไปนะ เฮ้ยเอสเหรอเอ้าตกสัตว์เลี้ยงด้วย เฮ้ยมันตกสัตว์เลี้ยง โอ้ my god
ของดีของดี
นานๆทีเห็นนะเนี่ย ได้กดลาเต้อีกรอบมันก็ห้องนี้แหละ โอ้ย อย่าแช่นะ โอเค เฮ้ยยาทองยาทองยา เฮ้ยมันมียาทองไง โหดู SP พี่ดิ92 93 94 SP 94เมเทแม่ง
บวกทอแล้วก็ ใกล้ ใจ
โอ้ยเดินไม่ไปเลย
แต่มันก็
ไหนตัวใหญ่อยู่ไหนวะ เออ เฮ้ยไม่ให้รู้แหละอาร์กติกวิน พอแล้ว โอ้ยปวดหัวเลย วินมันใช้อะไรอัพน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งเฮ้ยลืมเขาไม่ได้อยู่ในดิส นี่เนี่ยกำแพงไว้ก่อน เราโฟกัส ไม่ใช่โฟกัสดาวตก ชั้นละครึ่งนาทีอ่ะเพราะว่าเรากูดาวโฟกัส เกือบนาที ประมาณ30วิ ไปไหนก็ไป พวกไปอีกนาน ทดสอบประสิทธิภาพเซต เฮ้ยแล้วตัวนี้มันเกิดด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยโล่หมด แล้วกูก็เพลินเลย โอ้ นี่ไงไปช่วยนะ รอเล่น 5 วิ โอ้ย แล้วมันเป็นอะไร damage ไม่เข้า เร็วอยู่23 นาที คุ้มกว่าเลี้ยงแกะ
เร็วเหรอเนี่ย เลี้ยงแกะมันจะแบบ
กูได้เวลไง
ตึงกว่าไหมแล้วก็หา damage เอาอะ
เอาแฮก โอ้มานาด้วย เงาหมดเลยติ เฮ้ยลืมกดยาเลือดว่ะ น่าจะต้องกดไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อโดน skill แบบไอ้ที่มันยัดมาเยอะๆตาย ไล่มีทีเร็วๆว่าแล้วมันเล็งอยู่จริงด้วย เฮ้ยมึงเอาเลยมึงเอาเลยกูเทคอยู่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูหาจังหวะอยู่ เอ๊ะอันนี้ช่วงนี้ใช้ skill ได้ แล้วคราวนี้มันก็จะ Frozen Blast แล้วมันก็อันนี้เหมือนเดิม เร็วเร็วเพื่อนจะเหลือไว้ทำอะไรล่ะเพื่อน เย็นสบายอย่าง <laughs> โอเคคราวนี้เรามีอมตะแล้ว สบายโอเคถือว่าผ่าน สนุก
ลืมเปลี่ยนเท้าแม่งทั้งสองคนเลย วิ่ง วิ่งมาอย่างดีอะลืม
อะไร
เปลี่ยน เท้า
ดีที่เอายาเลือดมาเลยนะเนี่ยไอเลือดไอนี่กับเศษพิษเลือด2,000กว่า ไม่ช่วยนะต้องช่วยตัวเองนะห้องกวางอ่ะมันบั๊กอยู่ อยู่นิ่งๆไป เอาไอ้พวกนี้ก่อน เฮ้ย มีเมเทอยู่ลูกนึง โดนกูแน่ เฮ้ยมีซับตาย เอ้า เอพีไม่พอตลกแล้วมึง เมเทใส่เวเนโร่ 8,000โอเคอยู่ มาดิ เออ เก่งเหรอเงาบ่ เออ ไอ้เวนเอ้ย
ถ้า ลงดันน้ำ
อะไรนะ
ลงดันน้ำไหม
ขาดหนึ่งเหรอ
ดันน้ำดันน้ำ
ขาด
ดันน้ำ
นั่นแหละขาดอะไร โอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มี พี่วินกับพี่บิว
มีพี่วินกับพี่ฟิว
อาจ